สวัสดีครับ วันนี้ location ที่สองเนาะยูริ
แม่นนะครับ
location ที่สองอยู่โรงอาหารนะครับ
พักกินข้าวกินน้ำ
พักกินข้าวนะฮะ
แม่นครับ
ได้อะไรกินเนี่ย ผัดกะเพรา ไม่ใช่สิ ผัด
บ่แม่นผัดกะเพราโอ้ย
ผัดอีหยัง อันนั้น
ผัดพริกแกง
เออ ผัดพริกแกง ก็บ่เคยกินเนาะ เกิดได้ยังไงบ่เคยกินผัดพริกแกงจักเทื่อ โอ้เนาะ วาสนาได้กินผัดพริกแกงอยู่ดี กินไป เอากินไหม
กำลัง
เห็นปะล่ะ เขากินดูช่วงที่อย่างนี้ นี่
ดูน้องๆ อ่ะ
นี่พี่เดี่ยวนะครับ ผู้กำกับเราก็ดื่มน้ำส้ม
น้ำส้มอร่อย เมื่อสามขวดแล้วน้ำส้ม
เออ
ชื่นใจแฮง
ผู้กำกับเรา
มีแบบเกรดๆ ผู้กำกับค่ะ วันนี้รับบทเป็นผู้กำกับ คนขับรถ
ผู้กำกับ เออ รถ เป็นทุกอย่าง เรือมันก็ถือกล้องเอง
อย่าเถอะ ทำท่าเฮ็ดบ่เป็นซื่อๆ คันจับปืนก็สิว่าเฮ็ดเป็นก็สิเฮ็ดอีกล่ะ ก็เลยทำไม่เป็น ไปดูผู้ชาย
นี่ฮะ น้องเจแปนกินข้าวอยู่นะครับ ครับ
เอาใครเป็นพระเอกเนี่ย
ใครพระเอก
ยูริหรือเจแปนเป็นพระเอก
ใครอะ
ยูริ
อ๋อเหรอ
เป็นพระเอก รอลุ้นนะคะ
รอลุ้นหรือว่า หรือว่าพี่ยา
ว่า
ไอ้น้องอิงนะคะ สวัสดีครับน้องอิง สวัสดีครับ นี่นางเอกของเราใช่ไหม สวยมาก กินข้าวอยู่นะครับ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
โอเค นี่นะครับ โลเคชั่นที่สองเราก็ทานข้าวอยู่นะฮะ โอเค